เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ที่เก่าไหมโต๊ะยังอยู่ไหม
อันนี้น้ำยาอะไรครับอาจารย์
อ่าเป็นน้ำยา
ฆ่าเชื้อไหม
ครับผสมน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อผสมแล้วใช่ไหมห้องละขวดนึงเนาะผสม
ของละขวดถ้าไม่พอก็มารับเพิ่มได้
วันนี้วันที่สิบเอานี้มาให้เด็กไปทำอะไร
อ่าไปเช็ด
เช็ดตามโต๊ะ
เช็ดฆ่าเชื้อตามโต๊ะตามขอบหน้าต่างตามราวบันไดตามเก้าอี้
อ๋อ
หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลย
เอาอะไรก็ห้องละอันอะไรก็ลูก อันนี้มออะไรลูกสี่ทับ สี่ทับหกโอเคครับ ครับห้องละอัน เอาเลย ขวดเดียวก่อนลูกไม่พอค่อยมาเอาเพิ่มเอาขวดเดียวก่อนนะ